สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หน่วยก็จะมาชวนทำพรมเช็ดเท้านะคะ จากเสื้อผ้าที่เราไม่ใส่แล้วเนาะตัวนี้นะคะ เช็ดเท้านะคะทำจากเศษผ้าที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ จะเป็นเสื้อยืดหรือไม่ยืดก็ได้ นี่นะคะ ก็เย็บเก็บขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พรมเช็ดเท้านะคะ นี่แบบนี้นะคะ เราจะใช้สีไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยที่เรามี